คนนี้ฮะหมาดๆเลย ท่านทูตปูคุณมาริษ เสงี่ยมพงศ์โอ้โห ก่อนหน้านี้ไม่มีข่าวเลย
ไม่มีข่าวเลย แต่ว่าคนในวงเขาก็รู้ว่าเป็นคนที่ทำงานมากับคุณทักษิณนะตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือประมาณกลาง
อ่า
สองพันห้าร้อยสามสิบอะตั้งแต่รัฐบาลคุณชวนหลีกภัยที่คุณทักษิณเข้าเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศมั้ง
แล้วมันที่ช่วย
ก็ทำงานใกล้ชิดกันตั้งแต่ตรงนั้นละ
ครับ
ก็ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านเองก็เป็นเอกอัครราชทูตหลาย ที่มาก่อนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในเชิง คุณลักษณะเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ผมมีความรู้สึกว่าไขท่านเลือกท่านเนี้ยเพราะมีความใกล้ชิดและอาจจะตอบสนองต่อนโยบายที่มันจะเปลี่ยนไปข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีประสิทธิภาพในความคิดเห็นของท่านตัวนายก
อืม
และอาจจะตอบโจทย์ของตัวนโยบายการต่างประเทศของพรรคเพื่อไทยอาจจะมากหน่อย
กำลังจะถามเหมือนกันเพราะว่าคือเหมือนกับว่าพอเข้ามาเนี่ยรัฐบาลเองพยายามให้ความสำคัญกับเรื่องต่างประเทศเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเองจะต้อง
ครับ
เข้าใจ
หนึ่งผมว่าเป็นทูตท่านก็คง get แล้วล่ะโปรโตคอลทั้งข้างนอกข้างใน network ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือท่านทูตมาริษเนี่ยมีมีมุมมองต่อเรื่องพม่า เหมือนกันเป็นคนมี comment เรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเมื่อสถานการณ์ในพม่ามันเริ่มที่จะเข้มข้นมากขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
อ่ะในฐานะไทยที่มีบทบาทอย่างยุคพลเอกประยุทธ์ที่บทบาทก็คือไม่ยุ่งเลย
อ่า อ่า
ยุคนี้ของคุณปานปรีเป็น humanitarian corridor
ครับ
แต่ว่ามันเริ่มที่จะสุกงอมไปสู่ ข้อสรุปอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องการคนที่สามารถที่จะข้ามไปทำหน้าที่อะไรบางอย่างได้ใช่ไหมฮะคุณปานปรีนี่ดูหลายอย่างนะดูทั้งการปรับโครงสร้างของระบบราชการ
อืมอืมอืม อ่าใช่ อืม
ดูเรื่องการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ดูเรื่องกระทรวงการต่างประเทศด้วย
ครับ
ท่านมาริษเนี่ยอาจจะถูกดีไซน์มาว่าเดี๋ยวเรื่องกระทรวงต่างประเทศเป็นเรื่องใหญ่ก็ให้ขับเคลื่อนเรื่องนี้
ให้เฉพาะเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ